ลูทีนและซีแซนทีนกองกำลังป้องกันดวงตาค่ะ ลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยจะเป็นสารนะคะในกลุ่มแคโรทีนอยด์ซึ่งพบมากในจุดภาพชัดของดวงตานะคะที่เรียกว่ามาคิวลาและอยู่ที่แก้วตาของเราเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งโดยจะทำหน้าที่ในการกรองแสงสีน้ำเงินและป้องกันจอประสาทตาเสื่อมค่ะ ประเด็นสำคัญคือร่างกายเราไม่สามารถผลิตขึ้นมาเองได้ค่ะ จึงต้องทานเข้าไปเท่านั้นนะคะ ซึ่งต้องรับจากแหล่งอาหารภายนอก ดังนั้นใครก็ตามที่เจอปัจจัยเสี่ยงต่างๆเนี่ยเจอบ่อยๆ สาร2ตัวนี้ก็จะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งถ้าหากเราไม่มีการเติมสาร2ตัวนี้เข้าไปใหม่เลยก็นับถอยหลังได้เลยค่ะ รอวันจอประสาทตาเสื่อมได้นะเราสามารถพบสารลูทีนและซีแซนทีนเหล่านี้ได้ในผักและผลไม้ค่ะ และสำหรับแหล่งอาหารที่ให้สารลูทีนที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือในกลุ่มผักใบเขียว เช่น ผักคะน้านะคะ ผักปวยเล้ง ผักกาดแก้ว และบรอกโคลีเป็นต้นค่ะ